สมเด็จพระเทพ พาราทรงสืบสาน ทรงบันดาลโครงการเกิดคุณหลากหลาย ความหวังใช้ดังอาทิตย์ไทยพวกเราน้อมใจ ถวายรักและภักดี
กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สานต่องานและวางรากฐานระบบสหกรณ์ให้แก่เด็กและเยาวชน โดยได้ปลูกฝังแนวคิด และการนำหลักสหกรณ์ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อสนองแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยการจัดกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงได้เริ่มดำเนินโครงการส่งเสริมสหกรณ์ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เป็นโครงการนำร่อง หก แห่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จวบจนปัจจุบัน กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนองแนวพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง และขยายผลการดำเนินงานไปยังโรงเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ด แห่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพท โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม หรือปอเนาะ โรงเรียนพระปริยัติธรรม โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร และโรงเรียนในสังกัดกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น การปลูกฝังวิธีการสหกรณ์ให้นักเรียนนั้น จะเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ รวมทั้งช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และรู้จักการเสียสละเพื่อส่วนรวม โดยยึดหลักการร่วมกันในรูปแบบของสหกรณ์ ซึ่งเป็นการฝึกการทำงานร่วมกันในรูปแบบของสหกรณ์ ซึ่งเป็นการฝึกการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบและแบบแผน กรมส่งเสริมสหกรณ์จะเดินหน้าสนองแนวพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง โดยการจัดกิจกรรมต่างๆ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน อาทิ กิจกรรมออมทรัพย์ออมความดี กิจกรรมส่งเสริมเด็กบันทึกความดี กิจกรรมนำความรู้สู่โรงเรียนปริยัติธรรม ซึ่งโครงการเหล่านี้จะดำเนินการในโรงเรียนต่างๆ และจะช่วยสร้างจิตสำนึกในเรื่องอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ ทำให้เยาวชนได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญ และสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตเมื่อเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไป
ขอบพระคุณพระเทพที่ให้ที่อยู่อาศัยและให้โรงเรียนให้แก่พวกหนูและเพื่อนๆเพื่อศึกษาเล่าเรียน และส่งให้อาหารกลางวันให้พวกหนูกินอย่างสมบูรณ์ค่ะ
เหมือนคนหลงทางในยามคืนค่ำ จิตใจชื่นฉ่ำ เมื่อได้เห็นแสงเทียน สมเด็จพระเทพ พาราทรงสืบสาน ทรงบันดาล